สวัสดีครับชาวมนอนะครับตอนนี้ทุกท่านอยู่ในช่อง My Name is นะครับท่านที่ดูอยู่ผมรบกวนกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องไว้ให้ด้วยนะครับ
เว็บไซต์ โรเล็กซ์ วีเมนส์ เวิลด์ กอล์ฟ แรงกิ้ง ครับได้ประกาศการจัดอันดับโลกของนักกอล์ฟหญิงล่าสุดเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ ปรากฏว่าโปรเมเอรียาจุฑานุกาลครับอดีตนักกอล์ฟสาวมือหนึ่งของโลกเจ้าของแชมป์ Honda LPGA Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด อันดับโลกขยับขึ้นถึง สิบสอง ขั้นเลยนะครับจากอันดับที่ สามสิบสาม ขึ้นไปอยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของโลกแล้วนะครับตอนนี้มีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดสี่ห้า คะแนนครับ ส่วนโปรเหมียวครับแพตตี้ ปภังกร ธวัชธนกิจเจ้าของแชมป์เมเจอร์ เอ เอ็น เอ Inspiration และคว้าอันดับ สาม ร่วมในรายการ Honda LPGA Thailand ขยับจากอันดับที่ สิบสอง ครับขึ้นไปอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด มี สี่จุดหกหก คะแนนครับก็เข้าใกล้ท็อป สิบ เข้าไปทุกขณะนะครับตอนนี้เนี่ยมีคะแนนเฉลี่ยสะสมตามหลังนาซาฮาตาโอกะนักกอล์ฟสาวญี่ปุ่นครับที่เป็นมือสิบของโลกตอนนี้เนี่ยคะแนนสะสมของโปรเหมียวตามหลังนาซาฮาตาโอกะเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์สาม คะแนนเท่านั้นเองนะครับ ไปดูโปรจีนอาฒยา ฐิติกุลกันบ้างครับที่เทิร์นโปรปีแรกและได้อันดับสองในการแข่งขันที่พัทยาอย่างน่าเสียดายนะครับขยับอันดับโลกพุ่งพรวดครับจากอันดับที่ สามร้อยแปด ของโลกขึ้นมาอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ของโลกแล้วนะครับตอนนี้มีคะแนนเฉลี่ยสะสมอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง คะแนนครับ อันดับหนึ่งของโลกครับยังคงเป็นโคจินยองครับโปรสาวชาวเกาหลีใต้ที่มีคะแนนเฉลี่ยสะสม เก้าจุดหกสี่ คะแนนตามมาด้วยปาร์คอินบีนะครับอดีตมือหนึ่งของโลกเพื่อนร่วมชาติชาวเกาหลีใต้นะครับมีคะแนนอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดห้า คะแนน จากแรงกิ้งตรงนี้ครับไปดูรายละเอียดสำหรับเกณฑ์การคัดเลือกนักกอล์ฟสาวไปแข่งขันโอลิมปิกเกมกันบ้างนะครับ ซึ่งโอลิมปิกเกมจะแข่งขันที่ประเทศญี่ปุ่นครับในช่วงเดือนกรกฎาคม ก็จะใช้อันดับโลกของนักกอล์ฟผู้หญิงนะครับ นับจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนครับ ก็จะไปได้เล่นในรอบสุดท้ายทั้งหมด หกสิบ คนด้วยกันครับโดยขณะนี้มีคะแนนให้สะสมแรงกิ้งกันอีก หก รายการนะครับสำหรับ LPGA ทัวร์นะครับ มีเกณฑ์ดังนี้นะครับอันดับ หนึ่งถึงสิบห้า นะครับนักกอล์ฟจากชาติเดียวกันจะได้สิทธิ์เล่นสูงสุดในการแข่งขันโอลิมปิกเกมเพียงแค่ สี่ คนเท่านั้นนะครับ ที่เหลือตั้งแต่อันดับ สิบหกถึงหกสิบ นะครับจะมีเกณฑ์หนึ่งก็คือจะให้สิทธิ์นักกีฬาร่วมแข่งขันชาติละไม่เกิน สอง คน แต่มีภายใต้เงื่อนไขที่ว่าต้องมาจากประเทศหรือชาติใดก็ได้ที่ยังไม่ได้นักกอล์ฟติดหนึ่งในสิบห้าไปแล้ว สอง คนหรือมากกว่านั้นนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆครับก็คือถ้าเกาหลีใต้ได้สิทธิ์ไปแล้ว สอง คนจากอันดับที่ หนึ่งถึงสิบห้า ของโลกก็จะไม่ได้เพิ่มแล้วจากอันดับที่ สิบหกถึงหกสิบ ครับแต่ว่าถ้าได้ไปแล้ว สี่ คนจากอันดับที่ หนึ่งถึงสิบห้า ก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็มีการการันตีจากสหพันธ์กอล์ฟนานาชาติมาแล้วว่าจะต้องมีผู้เล่นอย่างน้อย หนึ่ง คนจากทุกทวีปทั่วโลกได้แข่งขันและการันตีว่าเจ้าภาพจะมีนักกอล์ฟอย่างน้อย สอง คนร่วมแข่งขันครับ ทั้งหมดก็คือครอบจักรวาลกีฬาในวันนี้ครับท่านที่ดูอยู่มาจนถึงตอนนี้ผมรบกวนกดปุ่มติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ